ครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ทิชา อี พี ที่สี่ สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆ ได้ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และรับชมย้อนหลังผ่านทาง Netflix ทิชา อี พี ที่สี่ เรื่องราวย้อนไปก่อนวันที่ทิชาจะแต่งงานกับพัชชัย ซึ่งบุษราได้เรียกทิชาเข้ามาคุยด้วย และถามเธอเกี่ยวกับว่าวันนั้นในวันงานเลี้ยงที่ทิชานั้นทำร้ายเมธี ทิชาเห็นอะไรบ้าง ทิชาจึงนึกย้อนไปในวันนั้นที่เห็นว่าผู้ถูกเมธีนั้นทำร้าย เธอจึงเล่าทุกอย่างให้กับบุษราได้ฟัง และบุษราก็ถามไปว่า แล้วทำไมทิชาถึงไม่บอกเรื่องนี้กับพัชชัย ทิชาจึงบอกว่าเธอจะบอกแต่แค่ยังไม่บอกตอนนี้ บุษราจึงถามว่าทิชาจะสนใจทำไม ผู้ก็เป็นแค่คนใช้ ไม่ต้องมาสนใจเรื่องที่นี่ ทิชาจึงบอกว่าแต่คำว่าคนใช้ มันมีคำว่าคนอยู่ด้วยยังไงล่ะ ซึ่งก็ทำให้บุษรานั้นไม่พอใจ เธอจึงปาแก้วเกือบโดนหน้าของทิชา ทิชาจึงบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากให้พัชชัยรู้เรื่อง อย่าทำอะไรผู้เป็นอันขาด ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้บุษราได้วางยาใส่ในอาหารให้กับทิชาได้กิน ตัดมาณปัจจุบัน ในตอนที่ทิชาถูกพาส่งโรงพยาบาล หลังจากที่เธอได้กินยาของบุษราเข้าไป ซึ่งณตอนนี้ทิชาเธอกำลังฝันว่าเธอไปอยู่ในหลุมที่แม่ของเธอนั้นเคยอยู่ และเธอก็ได้เจอกับร่างของแม่ของเธอ ซึ่งก็ทำให้ทิชานั้นเสียใจเป็นอย่างมาก และร้องไห้ออกมา ซึ่งเธอก็เห็นว่าบุษรายืนขำอยู่ทางด้านบน ขณะนั้นหมอที่มีชื่อว่านิติกรก็กำลังมาดูอาการของทิชา ซึ่งพัชชัยเขาก็เครียดหนักที่เห็นว่าทิชาเป็นแบบนี้ จึงทำให้เขาต้องเอายาระงับประสาทนั้นออกมากิน หลังจากที่หมอนั้นออกมาจากห้อง เขาก็ได้มาบอกอาการกับทุกคนว่าทิชานั้นมีอาการแพ้อาหาร แต่นิวารินนั้นก็ไม่เชื่อ และคิดว่าทิชาไม่เคยแพ้อะไรมาก่อน จู่ๆจะมาแพ้อะไรแบบนี้ได้ หมอจะบอกว่าเดี๋ยวรอให้ผลออกมาก่อน จะได้รู้ว่าแพ้อะไร ซึ่งตัวของนิติกรเขาก็ไม่ได้อยากทำ เพราะว่าเขานั้นโกหก เรื่องที่ว่าเขานั้นตรวจเจอว่าร่างของทิชามียาอยู่ด้วย เขาจึงไลน์ไปบอกกับบุษราว่าขอคุยด้วย และบอกกับบุษราไปว่าบุษรานั้นเล่นอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าทิชาได้รับยามากกว่านี้ เธออาจจะตายได้เลยนะ แต่บุษราก็ทวงบุญคุณ เพราะเธอเป็นคนส่งให้กับนิติกรเรียนหมอจนจบ และให้เขานั้นเป็นผอ.ที่นี่ และบอกว่าที่เธอนั้นส่งเรียนมีวิชาคุณธรรมด้วยเหรอ เหมือนเป็นการเตือนสติเขา หลังจากนั้นพัชชัยก็ได้เข้ามาคุยกับนิติกร ขอบคุณนิติกรที่ช่วยทิชาไว้ และถามว่าทิชานั้นแพ้อะไรกันแน่ แต่นิติกรก็ตอบแบบอ้ำๆอึ้งๆ เพราะว่าทิชาไม่ได้แพ้อะไรหรอก เขาเพียงแค่โกหก เขาจะบอกว่าต้องรอผลออกก่อน พัชชัยจึงถามไปว่าแล้วคนที่แพ้แบบนี้อาการจะเป็นยังไง นิติกรจะบอกว่าก็ถ้าแพ้มากๆก็อาจตายได้ต้องดูว่าแพ้จากตรงไหนพัชชัยจึงเอารายการอาหารในวันงานแต่งของเขามาให้กับหมอและบอกว่าให้ตรวจดูให้หน่อยว่าทิชาอาจจะแพ้อะไรได้บ้างและเขาก็เล่าให้ฟังว่าแม่ของเขาเป็นคนเตรียมอาหารทั้งหมดนี่หมอจึงถามไปว่าระหว่างบุษรากับทิชาทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างเข้ากันดีไหมซึ่งตัวของพัชชัยนั้นถึงกับขำและบอกว่าเข้ากันไม่ดีทิชาก็ดื้อหมอจึงเตือนไปว่าเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเมียกับแม่เข้ากันไม่ได้คนที่ตายนั่นแหละเป็นเราซึ่งในตอนที่พัชชัยเขากำลังขับรถกลับเขาก็นึกถึงในตอนที่ทิชาจู่ๆเธอก็สำลักเลือดออกมาซึ่งพัชชัยเขาก็โทรไปหาแม่ของเขาแล้วบอกกับบุษราไปว่าเขาขอคุยด้วยหน่อยเมื่อเขากลับมาที่บ้านเขาก็มานั่งคุยกับบุษราเรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าทิชาออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่เขาจะพาทิชากลับลอนดอนทันทีซึ่งก็ทำให้บุษรานั้นถึงกับทำหน้าเศร้าและถามไปว่าแล้วอาการป่วยของแม่ทิชาล่ะพัชชัยจึงบอกว่าเขาจะชวนแม่ของทิชาไปรักษาที่นู่นด้วยกันซึ่งก็ทำให้บุษรานั้นน้อยใจที่ว่าพัชชัยดูแลทิชาและแม่ของเธอเป็นอย่างดีต่างจากเธอที่พยายามติดต่อพัชชัยยังไงก็ติดต่อยากและเธอก็ต้องอยู่คนเดียวอย่างนี้อีกด้วยแต่พัชชัยก็บอกไปว่าแม่คงจะชินแล้วไม่ใช่เหรอเหมือนที่เขาชินแต่ว่าบุษราก็บอกว่าไม่มีใครชินกับการต้องอยู่คนเดียวหรอกนะพัชชัยจึงบอกว่างั้นแม่ก็ต้องอดทนเหมือนที่เขาต้องอดทนเวลาที่อยู่ที่นู่นตัดมาในวันต่อมาทิชาได้ฟื้นขึ้นนิวารินได้มาเยี่ยมลูกบุญธรรมของเธอแล้วก็บอกกับทิชาไปว่าเธอให้หมอของเธอลองดูอาการทิชาแล้วเพราะว่าทิชาน่ะถูกวางยาแต่ขนาดนั้นมันไม่ค่อยมากจึงทำให้ทิชานั้นไม่ถึงกับตายแต่หมอที่นี่หมอของบุษราได้บอกว่าทิชาน่ะแพ้อาหารเท่านั้นนิวารินนั้นรู้สึกว่ามันเริ่มลุกลามบานปลายไปกันใหญ่แล้วกับการแก้แค้นในครั้งนี้เธออยากให้ทิชานั้นถอนตัวแต่ทิชาก็บอกไปว่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้ซึ่งนิวารินก็รู้ว่าที่ทิชาทำแบบนั้นไม่ได้เป็นเพราะว่าทิชานั้นรักพัชชัยซึ่งทิชานั้นก็ร้องไห้ออกมาเพราะว่าพัชชัยคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องอยู่กับเขาที่นี่ก่อนหลังจากนั้นพัชชัยก็ได้มาเยี่ยมทิชาซึ่งเธอก็ให้พัชชัยเข้ามาหาแล้วก็เข้าไปซบที่ไหล่ของพัชชัยขอโทษเขาที่เธอเป็นแบบนี้พัชชัยจึงบอกไปว่าตอนนี้หมอตรวจอยู่ว่าเธอนั้นแพ้อะไรทิชาจึงบอกว่าเธอยังไม่อยากคุยตอนนี้พัชชัยจึงบอกว่าถ้ากลับไปที่บ้านแล้วเขาต้องคุยเรื่องนี้กับเธอนะเพราะว่าเขาอยากจะพาเธอกลับไปที่ลอนดอนด้วยกันหลังจากที่ทิชาออกจากโรงพยาบาลและกลับมาที่บ้านเธอก็ได้จ้องไปที่คนสวนที่เขานั้นมีชื่อว่าลุงศักดิ์ขณะนั้นเองผู้ก็ได้มารับกระเป๋าจากทิชาซึ่งในมือของทิชาได้ยื่นเศษกระดาษให้กับผู้ไปด้วยลุงศักดิ์ได้พยายามจ้องมองไปที่ทิชาเหมือนรับคำสั่งจากบุษราให้จับตาดูทิชาตลอดเวลา ผู้ได้เปิดกระดาษใบนั้นออกมีข้อความที่เขียนว่าคืนนี้มาเจอกันที่ข้างบันไดเมื่อทิชาเข้าไปเจอกับบุษราบุษราจึงถามอาการของเธอทิชาจึงบอกว่าไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรจู่ๆก็อ่อนแอไปซะงั้นบุษราจึงบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับต่างประเทศกันแล้วใช่ไหมเธอคงเหงาน่าดูทิชาจึงบอกว่าคงอีกสักพักกว่าเธอจะหายดีคุณแม่ไม่เหงาแน่นอนช่วงนี้เมื่อถึงเวลานัดผู้เธอจึงออกไปรอทิชาตรงข้างบันไดและทิชาก็มาตามนัดซึ่งเธอก็ขอร้องให้ผู้ช่วยอะไรเธอบางอย่างซึ่งทิชาต้องการเข้าไปในห้องทำงานของบุษราแต่ผู้ก็บอกไปว่าเธอทำให้ไม่ได้ทิชาจึงบอกว่าของที่อยู่ในนั้นมันจะทำให้ตัวของเธอกับผู้หลุดพ้นไปจากบ้านหลังนี้จึงทำให้ผู้นั้นตอบตกลงวันต่อมาในตอนที่บุษราเธอต้องดื่มชาก่อนจะไปเล่นสระว่ายน้ำในช่วงเวลานั้นผู้กับทิชาก็เลยมาช่วยกันเตรียมอาหารซึ่งทั้งสองคนก็เตรียมกันไว้มากมายจนพระชัยบอกว่าถ้าเกิดว่ากินกันไม่หมดผู้ต้องมาช่วยกินด้วยซึ่งขณะนั้นเองที่บุษรากำลังลงไปเล่นน้ำเธอก็มีอาการผะอืดผะอมและเธอก็ไอออกมาเป็นเลือดซึ่งพระชัยที่ได้เห็นจึงว่ายน้ำลงมาช่วยแม่และนำไปส่งโรงพยาบาลซึ่งทิชาก็ไม่ได้ไปด้วยและอ้างว่าเธอนั้นป่วยอยู่หลังจากนั้นเธอก็เอากระดาษห่อชาไปทิ้งขยะเรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่ทิชาได้แอบวางยาลงไปในกระดาษห่อชาของบุษราและเธอต้องการให้ผู้คอยถ่วงเวลาไว้เพื่อให้ทิชานั้นเข้าไปในห้องทำงานนั้นได้เมื่อไม่มีใครอยู่อาหารที่เตรียมให้บุษราทิชาจึงมอบมันให้กับผู้ได้กินแต่ผู้ก็ไม่กล้ากินเพราะว่าเธอไม่กล้ากินอาหารของเจ้านายแต่ว่าทิชาก็บอกว่าวันนี้เธอเป็นเจ้านายของผู้ผู้จึงหยิบไปกินด้วยสีหน้าที่ดีใจมากๆทิชาจึงถามไปว่าเป็นอย่างไรบ้างผู้จึงบอกว่าอร่อยมากๆเลยอยากให้แม่กับน้องได้มากินแบบนี้บ้างและทั้งสองคนก็เริ่มงานกันด้วยการให้ผู้ไปทำความสะอาดกล้องวงจรปิดเพื่อบังในจุดที่ทิชาจะแอบเข้าไปในห้องทำงานของบุษราทิชาเมื่อเข้ามาได้เธอก็พยายามค้นเพื่อหาหลักฐานขณะนั้นเองลุงศักดิ์ก็ได้มาแอบดูพอคิดว่ามีคนด้านในแต่ทิชาเธอก็หลบตรงโต๊ะทำให้ลุงศักดิ์นั้นไม่เห็นตัดมาที่โรงพยาบาลหมอนิติกรได้เป็นคนตรวจอาการให้กับบุษราและพบว่าสารที่อยู่ในตัวของเธอเป็นสารตัวเดียวกันกับที่อยู่ในตัวของทิชาแต่ขณะที่บุษรานั้นได้รับมาน้อยกว่าของทิชาอีกซึ่งก็ทำให้บุษรานั้นได้รู้ว่าคนที่ทำก็คือทิชานั่นเองหมอนิติกรจึงถามไปว่านี่เล่นอะไรกันอยู่บุษราจึงดูในกล้องวงจรปิดของเธอเพื่ออยากจะรู้ว่าทิชาวางยาเธอตอนไหนและเห็นว่าทิชากำลังใส่ยานั่นลงไปในชาของเธอแต่กลับมาที่บ้านทิชาออกมาจากห้องทำงานและไม่ได้เจออะไรเลยสิ่งที่เธอได้เจอเป็นตู้ที่ถูกล็อกกุญแจเอาไว้แต่ผู้ไม่มีกุญแจ ทิชาจึงบอกว่าเธอต้องกลับเข้าไปในห้องนั้นอีก ผู้จึงบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว ไม่งั้นคุณผู้หญิงจะสงสัยเอา ทิชาจึงบอกว่าแต่เรามีโอกาสเพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น เดี๋ยวพระชัยกลับมาเราก็ไม่สามารถทำได้แล้ว แต่ผู้ก็เหมือนจะไม่เอาด้วยเพราะกลัวถูกจับได้ ทิชาจึงเปิดหูของเธอให้กับผู้ได้ดู ซึ่งหลังกกหูมีร่องรอยบาดแผลอยู่ด้วย ซึ่งมันก็เหมือนบาดแผลของผู้เลย ผู้ตกใจเป็นอย่างมาก และรู้ว่าทิชาก็เคยโดนเหมือนกับเธอ ทิชาจึงบอกกับผู้ไปว่าต้องหากุญแจเปิดตู้นั้นให้ได้ ตัดมาที่บุษรา เธอได้สั่งคนให้ตรวจสอบประวัติของทิชาของนิวาริน เอาประวัติอย่างละเอียดให้กับเธอ และเธอก็โทรไปสั่งลุงศักดิ์ให้จับตาดูทิชาให้ดีด้วย หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่บ้าน ผู้เธอได้เอาด้ามไม้ถูพื้นกระทุ้งหลอดไฟจนมันแตก แล้วก็คอยเก็บกวาดให้ทิชาแอบเข้าไปค้นในห้องได้ ซึ่งขณะนั้นเองลุงศักดิ์ก็ได้เข้ามาในบ้าน แล้วก็เห็นว่าทิชามายืนคอยดูผู้กวาดเศษแก้วอยู่ เขาไม่ได้สงสัยอะไร ส่วนกุญแจที่ทิชานั้นหาอยู่ มันอยู่ที่กระเป๋าของบุษราที่โรงพยาบาล ลุงศักดิ์ได้ถามผู้ไปว่าหลอดไฟแตกทำไมไม่เรียกเขา ผู้จึงบอกว่าเห็นว่าลุงศักดิ์กำลังยุ่งๆอยู่ และตัวของลุงศักดิ์ก็เข้ามาจับที่ตามตัวของผู้ และพยายามจะลวนลามเธอ ผู้จึงปัดมือหนี ลุงศักดิ์มองเธอด้วยสายตาที่หื่นกาม และบอกว่ามีอะไรให้ช่วยก็เรียกเขาได้ ซึ่งผู้ก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก ในคืนนั้นที่พาชัยกลับมา ทิชาจึงถามอาการของบุษราว่าหมอเขาว่ายังไง หมอได้บอกว่าบุษราน่ะที่มีอาการแบบนั้นมาจากความเครียด ซึ่งตัวของพัชชัยก็คิดว่าเขาเป็นคนที่ทำให้แม่เป็นแบบนี้ ทิชาจึงเข้าไปกอดปลอบใจพัชชัย และวันต่อมาพัชชัยก็ได้ซื้อกระถางดอกไม้เพื่อมาประดับในห้องให้กับแม่ แล้วก็มาขอโทษแม่ที่เขานั้นทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้ เมื่อตัวของบุษราได้เห็นว่าลูกชายทำดีด้วย เธอก็ซึ้งใจแล้วก็ร้องไห้ออกมา บุษราจึงขอให้ลูกชายอยู่กับเธอต่ออีกหน่อย หลังจากนั้นพัชชัยก็ได้พาบุษรากลับมาที่บ้าน โดยมีทิชามายืนต้อนรับ เมื่อมาถึงบุษราจึงบอกว่าให้พัชชัยไปอาบน้ำอาบท่าเพราะว่าเปียกฝน เดี๋ยวเธอจะให้ทิชาเป็นคนดูแลเอง ทิชาจึงได้เข็นบุษราไป แต่ก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าบันได และทำท่าเหมือนว่าจะเข็นลงมา บุษราได้ถามทิชาไปว่าทิชาต้องการอะไรกันแน่ ทิชาจึงบอกว่าเธอต้องการจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดี และเป็นเมียที่ดีของสามีของเธอเท่านั้น บุษราจึงบอกว่าหวังว่าเธอจะสามารถทำมันได้นะ ทิชาคนอย่างเธอน่ะน่าสนุกดีจริงๆ แต่อย่าถอดใจหนีไปซะก่อนล่ะ ทิชาจึงบอกไปว่าไม่มีวันนั้นหรอก และเธอก็ทำท่าเหมือนจะเข็นบุษราลงไป แต่ก็หักหลบทิชาจึงบอกว่าบุษราก็เหมือนกันทำให้เธอนั้นรู้สึกไม่น่าเบื่อหลังจากนั้นทั้งสองคนนี้ก็จับตามองกันไม่มีใครนะให้ใครคลาดสายตาเพื่อหวังจะเอาคืนกันให้ได้แต่เวลาที่อยู่ต่อหน้าของพัชชัยทั้งสองคนก็ทำเป็นดีกันในคืนนั้นบุษราได้เรียกผู้นั้นเข้ามาคุยว่าทำไมหลอดไฟหน้าห้องทำงานของเธอถึงแตกผู้จึงบอกไปว่าเธอเห็นว่ามันเปิดไม่ติดจึงไปแกะดูเลยเห็นว่ามันแตกอยู่แล้วที่เธอไม่ได้เรียกลุงศักดิ์เป็นเพราะว่าลุงศักดิ์นั้นทำงานยุ่งๆอยู่ซึ่งบุษราก็ไม่ได้สงสัยอะไรเลยยื่นกระดาษให้กับผู้ให้ผู้นั้นเตรียมอาหารตามรายการนี้หลังจากที่ผู้นั้นเดินออกไปบุษราก็ได้โยนแก้วไวน์ของเธอลงกับพื้นจนแตกกระจายและเธอก็เก็บเศษแก้วไปเหมือนมีแผนการบางอย่างขณะนั้นเองเมธีก็โทรเข้ามาซึ่งทิชาก็ได้แอบดูผ่านกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยสิ่งที่ให้ผู้นั้นออกไปซื้อนั่นก็เป็นพวกวัตถุดิบที่เอามาทำทับทิมกรอบเมื่อบุษราลงมือทำด้วยตัวเองจึงทำให้ทิชานั้นไม่ไว้ใจผู้ก็รู้สึกสงสัยด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าบุษราก็กินมันเข้าไปด้วยตัวเองจึงทำให้ทิชานั้นคิดว่าคงไม่น่ามีอะไรแต่เมื่อเธอนั้นกัดเข้าไปในปากเธอก็ได้เจอกับอะไรบางอย่างทิชาจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำและรู้สึกว่าในนั้นมันมีนอกเหนือจากทับทิมกรอบและเมื่อเธอคายมันออกมาก็พบว่านั่นคือเศษแก้วนั่นเองทิชายืนจ้องมองเศษแก้วนั้นด้วยความโกรธแค้นหลังจากที่เธอออกมาจากห้องน้ำพระใจก็มาถามเธอด้วยความเป็นห่วงและคิดว่าอาการของเธอกำเริบอีกแล้วบุษราจึงแกล้งตำหนิผู้หาว่าผู้ใส่อย่างอื่นลงไปด้วยแต่ผู้ก็ปฏิเสธว่าใส่เพียงแค่สิ่งที่บุษราบอกให้เธอใส่เท่านั้นบุษราจึงบอกว่าจะให้ไปทำมาใหม่แต่ว่าทิชาก็บอกไปว่าไม่เป็นไรเธอคงกินอะไรไปไม่ได้สักพักและเธอก็กระซิบบอกกับป้าชัยไปว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่ซึ่งก็ทำให้บุษรานั้นยิ้มแบบเจือนๆเธอนั้นคงไม่เชื่อในสิ่งที่ทิชาพูดและคิดว่าเป็นแผนของทิชาแต่พัชชัยเขาได้เข้าไปกอดทิชาและคิดว่าเขาจะสร้างครอบครัวของเขาเล็กๆขึ้นมาเป็นครอบครัวที่เขาไม่เคยสัมผัสมันมาก่อนและไม่เคยมีแต่เขาจะทำมันให้ดีที่สุดและเรื่องราวทิชาใน อี พี ที่สี่ก็ได้จบลงซึ่งใน อี พี นี้จะเป็นการเชื่อเฉือนกันระหว่างทิชากับบุษรามันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ อี พี หน้าใครจะโดนอะไรกันบ้างต้องมารอลุ้นไปด้วยกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังตอนก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ